สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปในคลิปนี้เราจะมาตรวจพลังงานความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าหรือว่าแฟนเก่านะคะ เมื่อตอนที่เขาอยู่กับคุณหรือว่าคบกับคุณ อ่า ชีวิตเขาดีกว่าอยู่กับมือที่สามอย่างไรนะคะ เปรียบเทียบดูว่า อ่า ระหว่างเขาอยู่กับคุณเนี่ยชีวิตเขาเป็นยังไง แล้วตอนที่เขาอยู่กับมือที่สามเนี่ยนะคะ เขารู้สึกยังไงคิดยังไงนะคะ มาดูความคิดความรู้สึกของเขากันดีกว่า ส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ เจมินาราศีมิถุนธาตุลม ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม วอเตอร์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อะคอเรียสราศีกุมธาตุลม Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Earth ธาตุดิน พฤษภกรมกร ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ และเขาเราสองสามคนมี สามสิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบ สี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ แล้วก็ยี่สิบหกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ย ตอนนี้เวลานี้เขาเห็นตัวคุณนะครับ เป็นอย่างไรนะคะ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ว่าเขาจะสืบเสาะนะคะ เสาะแสวงหามาในรูปแบบไหนก็ตามแต่ แต่สิ่งที่เขารับรู้เกี่ยวกับคุณเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สิ่งที่เขารับรู้เกี่ยวกับคุณสิ่งที่เขารับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณ คุณเป็นอย่างไร ตอนนี้เวลานี้ The Hermit เขามองว่านะคะ คุณน่าที่จะมีในเรื่องของความรักความสันโดษนะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ เป็นการที่ไปโฟกัสในบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งคุณน่าที่จะเห็นอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น หลังจากที่ชีวิตของคุณกับคนรักเก่าของคุณนะได้จบความสัมพันธ์ไป แล้วเขาก็มาส่องมาดูชีวิตของคุณ แล้วเขาก็เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีความน่าเคารพนะ แล้วก็เป็นคนที่น่านับถือมากๆ แต่นะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยยังโกรธ เออ นะคะ ยังโกรธยังโมโหนะ กับการที่เขาหักหลังคุณ กับการที่เขาไปเลือกความสัมพันธ์อื่นนะคะ ไปอยู่กับมือที่สาม ไปเลือกมือที่สามนะคะ แต่ ในใจของเขาก็ยังคิดว่าณตอนนี้เวลานี้ ชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ คือเหมือนกับยังมีลักษณะของความเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะคะ ยังเป็นคนสวยเป็นคนหล่อ ยังดูดีมีเสน่ห์ ยังเป็นคนอารมณ์ดีมีความสุขนะคะ แต่ว่านะภายในจิตใจเนี่ย คือเขาก็รู้แหละว่าคุณเจ็บปวดเสียใจนะคะ ยังไม่ลืมหรอก แต่ภายนอกที่คุณแสดงออกมาให้ผู้คนได้เห็น ก็คือความสุขในรูปแบบของคุณเองนะคะ เพราะว่าคุณปิดกั้นตัวเองนะ เป็นการที่เหมือนกับ ถ้าเกี่ยวกับโซเชียลเนี่ย คุณจะไม่โพสต์ถึงความเจ็บปวดเกี่ยวกับความทุกข์ใดๆนะ ที่มันเกิดขึ้นนะ เขารู้แหละว่าเออมนุษย์เราเนี่ย คือมันก็ต้องมีปัญหาแหละ มันไม่ใช่จะมีเรื่องที่แบบมันมีความสุขนะคะ อยู่ตลอดเวลาหรอก มันต้องมีปัญหาแหละ แต่เพียงแค่คุณเลือกที่จะไม่แสดงออกหรือว่าไม่โพสโซเชียลนะคะ แล้วเขาก็รู้แหละว่าคุณสิบดาบเนี่ย คุณเจ็บปวด แล้วคุณก็ผ่านอะไรมาเยอะ นะคะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณคงยังจะไม่ให้อภัยเขาหรอก ในสิ่งที่เขา ทรยศหักหลังคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ ไปเลือกมือที่สาม ไปอยู่กับมือที่สาม แต่เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิมนะ ถ้ามีโอกาสเนี่ย นะคะ ถ้ามีโอกาสกลับมาพูดคุยกันเนี่ย ก็อยากจะคุยกันแบบดีๆอ่ะนะ เป็นการที่เหมือนกับว่า เออ รักษามิตรภาพนะคะ ไมตรีที่ดีต่อกันก็ได้ แม้ความสัมพันธ์จะไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ นี่คือสิ่งที่เขามองเห็นว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งมากๆเลย จิตใจนะ เข้มแข็งอดทนนะคะ เป็นคนที่ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคมาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัว ดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะ แต่เขาก็เห็นความความแรงในตัวของคุณด้วยนะ อารมณ์บางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะปิดกั้นไว้ แต่เขารู้สึกว่าถ้าแบบ มันได้ระเบิดออกมา มันได้เหมือนกับว่าแสดงออกมาเนี่ย คุณก็นะคะ ถ้าแบบว่าเขาติดต่อพูดคุยมาหาคุณเนี่ย คุณก็อาจจะตะคอกหรือว่าโมโหใส่เขาก็ได้ เพราะว่าเขาเห็นความแรงที่มันแบบ คือมันไม่ไม่ปรากฏอะไรบนโซเชียลนะคะ แต่เขารู้ว่าคุณอะโกรธมากนะ หรือว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณกับเขามีปากมีเสียงกันด้วยก็ได้นะคะ มาส่วน มือที่สาม ในสายตาของเขาตอนนี้เวลานี้เป็นยังไง มือที่สามนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเนี่ย ในสายตาของเขาตอนนี้เวลานี้เป็นยังไง โอ้โห มือที่สามดูดีมีเสน่ห์จังเลยนะคะ มือที่สามในสายตาของเขาตอนนี้เวลานี้ ก็ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ทำมาหากินเก่งนะคะ เหมือนเหมือนเขายังไม่ได้ชัดเจนกับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกเลยอะ เหมือนยังคบคบคุยคุยกันนะ มือที่สามเนี่ยอาจจะมีหลายคนก็ได้นะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้เหมือนเขาก็คบอยู่กับมือที่สามแล้วเขาก็ไปคบอยู่กับอีกคนด้วยเช่นกันอะเหมือนเขาไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เหมือนยังไม่เลือกใครนะคะ ยังไม่ไม่ชัดเจนกับใคร เพราะว่ามันเป็นเก้าเหรียญ อ่ามือที่สามยังใช้ชีวิตโสดนะโปรยเสน่ห์หวานเสน่ห์หรือว่ามือที่สามพยายามเข้าหาเขา นะคะ แต่เขาเนี่ย ไม่สนใจ มันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนปฏิเสธอะนะคะ ยังไม่ได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใคร เพียงแค่คบคุยเฉยๆ เรียนรู้กันเฉยๆ แต่ยังไม่ได้แบบเหมือนอยู่กินด้วยกันแบบจริงจัง หรือว่าอาจจะเคย เป็นแฟนกันไปไหนมาไหนด้วยกันแล้ว แต่ยังไม่ได้เหมือนกับประกาศบอกคนอื่นอะ มือที่สามก็ยังเป็นคนสวยนะคะ คนสวยหน้าตาดีสำหรับเขาอยู่ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่า ก็เลยทำให้ คนรักเก่าแฟนเก่าของคุณเหมือนกับต่างคนเขาคงเหมือนกับว่า ทั้งมือที่สามและคนรักเก่าของคุณก็คงต่างคนต่างใช้ชีวิตแบบหนุ่มโสดสาวโสดนั่นแหละ แต่เหมือนกับว่าประมาณที่คบกันแบบเป็นแฟนนะไปไหนมาไหนกันนะแต่ยังไม่ได้ประกาศบอกคนอื่นนะว่าเป็นแฟนกันเป็นภรรยาเป็นสามีกัน ยังไม่ได้จริงจังอ่ะยังมีตัวเลือกเขายังเปิดโอกาส ให้ตัวเขาเองมีความสัมพันธ์อื่นเรื่อยๆ หรือว่าเขาอยู่กับมือที่สาม แต่ก็ยังไม่ได้แสดงออกว่ามือที่สามเป็นตัวจริงเลยนะเหมือนเหมือนอยู่กันเฉยๆ นะอยู่แล้วแอบแซบกันเฉยๆประมาณเนี้ยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขายังรู้สึกหวือหวาตื่นเต้นเร้าใจกับมือที่สามอยู่นะคะ เหมือนข้าวใหม่ปลามันเลยอะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนรักเก่าแฟนเก่าของคุณ ระหว่างคุณกับมือที่สามเขาคิดว่า ถ้าเขาเลือกใครสักคนเนี่ยใครดีกว่ากันนะคะ ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นคุณนะคะฝั่งขวามือจะเป็นมือที่สาม เรามาอ่านพลังงานของคุณก่อนนะคะว่า คุณเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากเขาเคยอยู่กับคุณและ เคยใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณและ The Empress เห็นไหม เราเลือก เราเลือกฝั่งถูกด้วย เราเป็น The Empress ของเขามาตลอด นะคะ แล้วตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ เยือกเย็นนะ สงบนิ่งนะ เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข เป็นคนที่แบบเหมือน อ่า มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาเลย เอา เอาใจเขา แต่เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าเอาแต่ใจตัวเอง นะคะ เห็นไหม แต่บางครั้งเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณเนี่ย คือเหมือนกับสามารถที่จะบังคับให้เขาทำ ตามใจที่คุณต้องการได้อะ คือมันมีบางเรื่องบางคำพูดที่เขาอาจจะมีความเกรงใจคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณเอาสิงโตอยู่อะนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าแบบว่าเห็นคุณนิ่งๆเงียบๆนะ คุณดูดุนะคะ ดุร้ายมากนะ ฟาดเลย แล้วก็ทำให้เขามีความรู้สึกว่า เออ นะคะ นิ่งๆเงียบๆแบบเนี้ย เวลาที่โกรธ เวลาที่โมโหเนี่ย ร้ายสุดฤทธิ์ แล้วก็เอาจริงเอาจังด้วย อย่างเช่น ความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่า เออ เออ เขามีภรรยาสามีดุเนาะ นะ ประมาณเนี้ย แล้วก็จริงจังด้วยนะ จบเป็นจบ เลิกเป็นเลิก อะไรเงี้ย ไม่มีการที่แบบเหมือนกับว่าให้อภัยเป็นครั้งที่สอง คือเขาอาจจะทำผิดนะคะ จนร้ายแรงจนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าฉันยอมหย่า ฉันยอมจบ ฉันยอมเหมือนกับว่ายอมโสดอะนะคะ ยอมเคลียร์ให้เขาเลยอะไรเงี้ย คือคุณไม่วิ่งตามเพราะว่าคุณรู้สึกเบื่อละนะคะ คือเหมือนอาจจะอยู่ด้วยกันมาจนนานจนรู้สึกไว้ใจ นะคะ จนคิดว่าเป็นเนื้อคู่กันแล้ว พรหมลิขิตจัดสรรให้มาเจอกันแล้ว แต่ท้ายที่สุดนะดีแตกตอนอายุห้าสิบมันก็ไม่ใช่ ก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับ มีความเด็ดขาดในตัวเองนะคะ เวลาใจดีก็ใจดีสุดๆนะคะ เออ แล้วก็เวลาร้ายก็ร้ายสุดขีด คือจบเป็นจบตัดเป็นตัดนะคะ The Empress ทำ เรียกว่าประสาทพังแบบนี้นะ คือก็ไม่ธรรมดาแหละนะ เพราะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะกลับมาคุยกัน หรือว่าสานสัมพันธ์กันได้นะคะ แล้วก็กลายเป็นเหมือนกับว่าแม้จะมีความ อ่า อาจจะไม่หย่าง่ายๆ แต่นะคะ จะมีความที่แบบเหมือนเรียกร้องอะไรบางสิ่งบางอย่าง ใช้กฎหมายบังคับ ใช้ความถูกต้องนะคะ ใช้กฎสังคมนะคะ ข่มขู่อะไรเงี้ย ทำให้ คนรักเก่าของคุณเนี่ยมีความกลัวในตัวของคุณว่าคุณเอาจริงจังนะ คุณไม่ได้มีความเมตตาอะไรที่แบบเหมือนอลุ่มอล่วยให้เหมือนครั้งที่ผ่านมานะ ใจดีก็ใจดีแหละนะคะ แต่พอเหมือนกับใจดีจนทำให้เสียนิสัยนะคะ ก็เลยต้องเด็ดขาด นี่คือพลังงานของคุณนะ ในสายตาของคนรักเก่า แต่เขาก็ดูรักคุณนะ คุณดูแบบมีพลังนะคะ เออ มีพลังในการที่แสดงออก เขามองว่าการที่เขา ตัดสินใจเลือกคุณเนี่ยนะคะมาเป็นคู่ชีวิตตั้งแต่แรก ตัดสินใจยอมให้ยอมเปยอมเอ่อมอบทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างยอมเรียนรู้ยอมอยู่ด้วยกันมานะยอมทุ่มเทอ่ะนะคือแบบมัน ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามาด้วยกันนะก่อร่างสร้างตัวมาด้วยกันนะนะคะตั้งแต่สมัยยังไม่ได้ร่ำรวยมากนักนะคะ จนเหมือนกับว่าช่วยกันทำมาหากินนะคะประสบความสำเร็จมีเงินมีทอง แล้วพอเหมือนกับเวลาที่มีแล้วนะคะก็ไป คนรักเก่าของคุณก็ไปโปรยเสน่ห์ไปหว่านเสน่ห์ นะคะกับคนอื่น คือเหมือนกับว่า เวลาที่เราจะดูคู่รักคนรัก นะคะผู้หญิงให้ดูผู้ชายตอนที่ รวย นะคะเขาจะเผยธาตุแท้ออกมา เพราะว่าเขาจะมีความหลงระเริงในลาภยศสรรเสริญนะการเงินนะคะ เปรให้นะคะ และถ้าผู้หญิงนะคะจะดูว่าคนคนนั้นจริงใจหรือว่ารักจริงหรือเปล่าซื่อสัตย์หรือเปล่าดูตอนที่ผู้ชายไม่เหลือเงิน นะก็จะรู้เลยนะพฤติกรรมของคนรักของคุณเนี่ยเป็นพลังงานแบบนี้เลยนะคะ และ คนรักเก่าของคุณก็คิดว่าการที่เขาอยู่กับคุณเนี่ย เขาดีไหมเขาก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดูมั่นคงนะคะมีหลักมีฐานมีบ้านมีอาชีพการงานที่มั่นคงคุณก็ดูแลเอาใจใส่ให้เขาทุกอย่างแต่เขาเองเนี่ยแหละเหมือนเขารู้ตัวดีว่าเขาไม่ซื่อสัตย์นะคะเขาไม่พอ เขาเป็นคนที่แบบชอบนะคะขวานขวายหาโน่นหานี่หานั่นหาความตื่นเต้นหวือหวาเร้าใจตลอดนะเขาก็รู้แหละ ว่าตัวของเขาเป็นคนที่ทำผิดเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าคือเวลาที่ประสบความสำเร็จเวลาที่ มีลาภยศเวลาที่มีเงินมีทองนะก็หลงระเริงไปกับนะไฟแสงสีลาภยศกลิ่นเสียงนะคะจนเหมือนกับว่าทิ้งคนที่ ร่วมหัวจมท้ายมาด้วยกัน นะแล้วก็ไปทำผิดพลาด ทำให้คุณเสียอกเสียใจนะคะเขาก็รู้แหละแต่คุณก็ยังมีความรักนะคะหลายคนหลายครั้งหลายหนก็อาจจะมีการให้อภัยแต่ครั้งสุดท้ายมันอาจจะหนักหน่อยนะคะ และคนรักเก่าของคุณ เขาอยู่กับคุณ เหมือนตัวของเขาเนี่ยอดีตเนี่ยเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ดูแลรับผิดชอบ นะความเป็นอยู่ของครอบครัว นะคะได้เป็นอย่างดีเลยแล้วคุณก็อยู่เคียงข้างเขาตลอดนะเวลาที่เขาเหมือนกับเหนื่อยท้อนะคุณก็ให้กำลังใจเขาคุณก็ปลอบใจเขาตลอดเลยนะคะคุณเป็นเหมือนกับเป็น ความรู้สึกดีๆเป็นพลังงานบวกๆให้กับเขานะคะถ้าแบบเขาทำอาชีพการงานเนี่ยคุณก็เป็นที่ปรึกษาให้กับเขาเป็นอย่างดีอะนะคะอยากจะให้เขา ทำอะไรที่มันถูกต้องนะตามกฎระเบียบนะคะเป็นหัวหน้าคนก็ต้อง รู้จักเออ รักลูกน้องใจดีกับลูกน้องเมตตา แต่ก็ไม่ยอมที่จะเหมือนกับไขว้เขว ในบางเรื่องถ้าในเรื่องของการงานเนี่ยคืออย่า อย่ามีนอกมีใน อย่ามีลับลมคมใน นะให้ทำงานอย่างซื่อสัตย์สุจริต นะชีวิตจะปลอดภัยนะคะหรือว่ารู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะนะคุณก็เป็นที่ปรึกษาให้กับคนรักของคุณนะซื่อสัตย์จริงใจมาตลอดแล้วก็ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตอิสระงานก็ไม่ไม่อยากจะไปบังคับนะคะการเข้าสังคม นะก็ปล่อยให้มีความสุขไป นะเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขามีหน้ามีตาเขารู้สึกเขามีคนที่รักเขาที่มีความรู้มีความสามารถ ช่วยเหลือเขาในเรื่องของการตัดสินใจนะคะเป็นเหมือนสมองให้กับเขาเป็นเหมือนคนที่แบบเคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่อะนะคะเป็นเหมือน คนที่ให้คำแนะนำแล้วก็พลังงานบวก นะคะอยู่กับคุณแล้วเขามีความรู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ย มีเป็น The Emperor อะนะคะเพราะว่า The Empress ก็ต้องคู่กับ The Emperor อยู่แล้ว แล้วก็เขาก็ฉลาดพอเขามีปัญหาเรื่องงานเขาก็มาปรึกษากับคุณ คุณก็ให้คำแนะนำอย่างเงี้ยนะก็ทำให้ชีวิตของเขาประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุข นะคะแล้วก็อิสระด้วยคุณปล่อยให้เขาเป็นอิสระ นะคะกินเที่ยวดื่มสังสรรค์เพื่อนสังคมดีก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเขามี มียศมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะ นี่คือคนรักเก่าที่เขาพูดถึงการที่เขาได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณ แล้วพอเขาไปอยู่กับมือที่สามเป็นยังไง เขาไปอยู่กับมือที่สาม นะคะเขาก็คิดไปเริ่มต้น นะสรรสร้างสิ่งใหม่นะคะเป็นครอบครัวกับมือที่สามใหม่แล้วเขาก็เป็นผู้นำแหละนะคะแต่เขารู้สึกว่าการที่เขาเป็นผู้นำหรือว่าเริ่มต้นทำสิ่งใหม่กับมือที่สามเนี่ย แล้วเขาก็ไม่ได้กลับมาดูแลนะคะไม่ได้กลับมาดูแลคุณเลยเขามีความรู้สึก เสียอกเสียใจทุกอกทุกใจที่เขาเหมือนกับว่าเลือกคนที่มาทีหลังนะคะคนที่แบบเหมือนไม่รู้อะไรเลยอะว่าอดีตเขาอะเคยลำบากยังไง ตอนที่มือที่สามมาเจอกับเขาก็มาเจอตอนที่เขารวยตอนที่เขามีเงินมีทองตอนที่เขามีหน้ามีตา แต่พอเขาคบกับมือที่สามไปวิบากกรรมมันทำงาน นะการเงินนะคะการงานมันก็เริ่ม ถดถอยหดหายไปความเก่งความรู้ความสามารถมือที่สามก็ไม่เคยที่จะพูดไม่เคยที่จะให้คำแนะนำใดๆนะคะไม่เคยที่จะอยู่เคียงข้างเลยเพราะว่ามือที่สามไม่มีความรู้ นะเป็นเป็นแบบมือที่สามเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าอ่ะสาวไฟแรงนะคะสาวที่แบบชอบแต่งตัวหรูหรานะกินเที่ยวดื่มสังคมนะไฮโซโก้หรูอะไรเงี้ยนะคะมาอยู่กับคนรักของคุณก็มาเกาะมาพึ่งพา นะคะ เงินทองของคนรักของคุณ จนแบบคืออาจจะล่อยหลอไปอ่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่ภูมิใจกับการที่ อยู่กับมือที่สามเลยนะคะเขาไม่ไม่มีความสุขเลยกับการที่อยู่กับมือที่สามเพราะมือที่สามแบบ ทำตัวแบบเลิศนะทำตัวแบบสังคมดูดีนะใช้เงินฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ยจนมีปัญหาในเรื่องของการเงินแล้วก็ไม่สนใจความรักนะคะไม่ไม่ได้คิดแบบ อยากจะมอบความรักให้กับเขาเลย และเขาก็เลยมีมีความรู้สึกคิดถึงคุณอะนะในช่วงเวลาหนึ่งที่เหมือนกับว่า อ่ะอาจจะไปใช้ชีวิตอยู่กับมือที่สามสักพักหนึ่ง นะมือที่สามอาจจะอายุน้อยกว่าเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนกับจะต้องเปย์จะต้องทุ่มเทจะต้องให้มือที่สามตลอดนะคะแต่มือที่สามเนี่ยไม่เคยแสดงออกถึงความที่เหมือนกับว่า เออเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับ คือมองเห็นอนาคตด้วยได้อะประมาณเนี้ยมือที่สามคือหวังพึ่งพาเขาอย่างเดียวเลย นะหวังในเรื่องของการเงินหวังในเรื่องของการที่อยากจะให้เขา support จนทำให้เขามีความคิดถึงคุณตลอดเวลาว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยคุณไม่เคยที่อยากจะ เหมือนกับเอ่อ ขอพึ่งพาเขาเลยอารมณ์เนี้ย คุณทำมาหากินเองคุณมีธุรกิจการงานของคุณเองคุณดูร่ำรวย นะคะจนทำให้เหมือนกับว่าคนรักเก่าของคุณเปรียบเทียบกับมือที่สามแล้วโอ้โหฉันมามาทำอะไรเนี่ย ฉันมาเออ เหมือนกับว่ามาต้องมาเหนื่อยนะคะกับชีวิตรักใหม่นะคะแล้วก็มาเจอวิบากกรรม เหนื่อยลำบากอยู่คนเดียวนะแล้วมือที่สามก็เป็นแม่บ้านแล้วก็เหมือนกับว่าเออชอบสั่งชอบพูดชอบห้ามนะคะเลิกงานให้กลับบ้านเดี๋ยวนี้นะเออประมาณเนี้ยนะ คนรักเก่าของคุณก็คือเชื่อมือที่สามแหละนะแต่ก็มีความรู้สึกอึดอัดชีวิตไม่เคยมีความสุข และคนรักของคุณใช้ชีวิตอยู่กับมือที่สามคือไม่ได้ไปไหนอะนะอยู่กับตัวเองนะอยู่กับความคิดความรู้สึกของตัวเองอยู่กับอะไรที่มันเหมือนกับว่า พอมันมีในเรื่องของความลุ่มหลงเห็นไหม The Devil เนี่ยนะมันมีเรื่องความลุ่มหลงมันมีในเรื่องของเรื่องบนเตียงมามัวเมากิเลสตัณหาราคะมันครอบงำพอมันเหมือนมาได้อยู่กันจริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันจะไม่มีความตื่นเต้นเออนะคะมันจะทำให้ คนรักเก่าของคุณเนี่ยไม่มีความตื่นเต้นแล้วมันเบื่อแล้วไงมันก็กลายเป็นของตุยไปแล้ว นะคะมันก็เหมือนกับอยู่ด้วยกันเห็นหน้ากันทุกวันมันจะเริ่มเบื่อ แล้วนะคะทำให้คนรักเก่าของคุณอยากจะไป นอกบ้านนะคะอยากจะไปสนุกสังสรรค์กับเพื่อนกับฝูงนะกินเที่ยวดื่มใช้เงินนะซื้อความสุขนอกบ้านคืออยู่ในบ้านก็เจอหน้ามือที่สามเนี่ยเออแต่งตัวสวยเลิศเชิด นะวันๆไม่ทำอะไรนะคะ เออ หุงหาอาหารทำกับข้าวก็ไม่เป็นนะคะทำอะไรคือแบบเอ่อ สุนัขไม่รับประทานอะไรเงี้ยก็เลยทำให้คนรักเก่าของคุณรู้สึกแบบเออฉันอยากจะไปกินข้าวนอกบ้านฉันเบื่อ นะคะกินแล้วก็เหมือนเหมือนเออเรียกว่าเมาแอกลับมา ก็อาจจะทำให้มือที่สามมีความรู้สึก นะคะต้องดุต้องด่าต้องว่าคนรักของคุณตลอด นะก็เกิดมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ และ คนรักของคุณ เมื่อเขาอยู่กับมือที่สาม เหมือนกับได้เจอคู่เวรคู่กรรมอะนะคะ ได้เจอวิบากกรรมนะเกี่ยวกับการที่เหมือนกับว่า ต่างคนก็ต่างสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดูดีว่าเออฉันก็รวยเธอก็รวยเธอก็มีเงินเธอก็มีงานอะไรเงี้ยนะมีเงินเก็บมีเงินออมคือภาพลักษณ์ของคนสองคน เหมือนกับว่าดูดีอ่ะเป็นคนฐานะดีมีเงิน แต่พอมาอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วนะคะเหมือนกับว่าภาพลักษณ์ที่สร้างกันมาเนี่ยนะคะเพื่อทำให้สังคม เออเพื่อทำให้สังคม ยอมรับแค่นั้นเอง นะครับเป็นประมาณที่แบบว่าภาพลักษณ์ที่มือที่สามสร้างเนี่ยก็เพื่อที่จะให้คนรักของคุณเนี่ยยอมรับว่าเขาก็ไม่ได้น้อยหน้าตัวจริงนะเออเขาก็ดูมีเงินมีทองดูดีมีเสน่ห์นะคะแล้วก็มีงานมีการทำ นะจนได้ใจคนรักของคุณ ไปนะก็คิดว่าคือเออเขามีรายได้แค่นี้คงจะไม่ลำบากอะไรถ้าแบบช่วยกันสองคนช่วยกัน หาเก็บหาออมนะคะก็สามารถสร้างครอบครัวได้แต่มันคือภาพลักษณ์ของมือที่สามและคนรักของคุณก็สร้างภาพลักษณ์ให้มือที่สามเห็นว่าเขามีเงินเดือนเยอะเขามีรายรับเขาเลี้ยงมือที่สามได้นะเปย์มือที่สามได้แต่จริงแล้ว เป็นเพียงแค่คนที่แบบเหมือนเพิ่งเริ่มต้น เพิ่งเริ่มต้นทำงาน นะคะเพิ่งเริ่มต้นที่จะแบบอาจจะเพิ่งมีธุรกิจการงานอาจจะเพิ่งรับ รับตำแหน่งหรือว่าอาจจะเพิ่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางอย่าง นะคะแล้วก็เหมือนกับว่า ทำตัวเหมือนตัวเองนะคะเป็น ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีเงินเดือนห้าหกหมื่นอะไรเงี้ยแต่ระดับนะก็คือสองหมื่น สองหมื่นห้า ก็ได้รวม โอ ที ก็สามหมื่นอะไรเงี้ยก็ได้นะคะหรือว่าเงินเดือนแค่หมื่นกว่าๆหมื่นสองรวม โอ ที ก็หมื่นแปด แล้วมือที่สามก็ ทำตัวเหมือนกับว่าเป็นคน มีเงินเดือนนะสองสามหมื่นอย่างเงี้ยสองคนรวมกันโอ้โหครึ่งแสนนะคะเหลือกินเหลือใช้แน่นอนแต่พอไปอยู่กันจริงๆนะปัญหาการเงินมันเกิดขึ้นการเป็นครอบครัว มันไม่ได้นะคะ อยู่เพียงแค่ในเรื่องของการเงินเท่านั้น มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เมื่อสร้างภาพลักษณ์มาดูดีจนจมไม่ลงอะนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย จนไม่เหลืออะไรเลย จนต้องเหมือนกับว่า คือต้องไปเรียนรู้กันใหม่อะนะคะ ต้องไปศึกษาเรียนรู้กันใหม่ นิสัยใจคอว่าเป็นคนยังไง นะคะ ชอบแสดงออกยังไง งานสังคมเป็นยังไง ความรู้ความสามารถเป็นยังไง เอาตัวรอดได้ไหม พอเหมือนกับอยู่กินกันเป็นครอบครัวแล้วก็รู้สึกว่า อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะต้องทำงานคนเดียว อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ทำงานเลยนะ บอกว่าอ่ะมีอาชีพขายของออนไลน์ ได้เงินเดือนนะคะ ขั้นต่ำห้าหมื่นนะคะ ถ้าแบบทำขายจริงๆนะ เป็นแสนเลยแหละ เดือนละเป็นแสน แต่ที่ไหนได้ พอไปอยู่จริงขายได้เดือนละสี่ห้าพันนะคะ ก็ไม่พอ เพราะว่ามือที่สามต้องการหาไอ้ที่เกาะนะคะ เป็นปริงนะ ต่างคนก็ต่างเป็นปริงนะ พอมาเจอกันเนี่ยก็ เนี่ยเหลือเด็กคทาคือจะต้องเรียนรู้กันใหม่ นะ ก็เลยทำให้คนรักเก่าของคุณเปรียบเทียบระหว่างมือที่สามกับคุณแล้วก็เห็นว่าคุณ เป็นคนที่มีนะ สมบูรณ์แบบทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเป็นคนดีนะ ดีตั้งแต่ เนื้อแท้นะคะ เป็นคนรวย เป็นคนแบบพลังงานของชาติตระกูลดีกว่าอะไรเงี้ยนะ จิตใจดีกว่านะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบศีลเหนือกว่าคนรักของคุณด้วย แต่มือที่สามนะศีลเขาเสมอกันไง Queen of Pentacles กับ King of Pentacles แต่คุณเป็น The Empress ตอนที่คนรักเก่าของคุณไปอยู่กับคุณเนี่ยเขาเป็นเขาเป็น The Emperor นะ The Empress คู่กับ The Emperor พอไปอยู่กับมือที่สามกลายเป็น King ถือเหรียญนะคะ มีแต่เพียงภาพลักษณ์เท่านั้น นะ แต่จริงๆแล้วไม่มีอ่ะนะคะ ก็คิดว่าเหมือนมือที่สามเนี่ย เอ่อ จะมีในเรื่องของอาชีพการงานที่มั่นคงแต่เนี่ยได้ คนที่จะต้องหากินหาใช้ อ่า เลี้ยงดูก็คือคนรักเก่าของคุณนั่นแหละนะ ท้ายที่สุดแล้วก็คือเขามีความรู้สึกว่าการที่เขาอยู่กับคุณ นะคะ เขามีชีวิตที่สุขสบายกว่า เขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย เพราะว่าคุณมีธุรกิจการงานเป็นของตัวเอง มีความมั่นคงมากกว่ามือที่สามนะคะ เป็นร้อยเท่าพันเท่า ก็เลยทำให้เขาเสียดายว่า เออ การที่เขา ทิ้งคุณมาแล้วก็มาอยู่กับมือที่สาม เขาคิดผิดจริงๆ นี่คือสิ่งที่เขาเปรียบเทียบระหว่างคุณกับมือที่สาม ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ